กระทรวงวัฒนธรรมจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการทบทวนความรู้และเพิ่มความชำนาญการปฏิบัติงานพิธีในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา กระทรวงวัฒนธรรมโดยกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน จัดพิธีเปิดโครงการโดยได้รับความเมตตาจากพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เป็นประธาน กล่าวสัมโมทนียกถาและอ่านพระคติธรรม ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ที่ประทานแก่พระพิธีธรรมที่เข้าอบรม โดยมีพระราชวชิราภินันท์คณะพระวิทยากรจากวัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร และวัดราชสิทธารามราชวรวิหาร ในการนี้นางศศิธรสุวรรณมณี หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้แทนปลัดกระทรวงวัฒนธรรม กล่าวถวายรายงานการจัดโครงการ นายชาญชัยสอนศรีวิชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น กล่าวถวายการต้อนรับ โดยมีนายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์ อดีตอธิบดีกรมการศาสนา และวัฒนธรรมจังหวัดในเขตพื้นที่กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ สิบ ขอนแก่นเข้าร่วมในพิธีเปิดดังกล่าว